สวัสดีครับ อยู่ในรายการโจจีเกมเมอร์ทีวี channel ครับ
แล้วก็ผลักคุณยามาสกิให้ล้มลงไปเพื่อให้คันเบ็ดไปโดนสายไฟที่ลอดฉนวนเอาไว้แล้ว
วันนี้ผมก็มาเล่น map map นั้นไม่รู้
จะบ้าหรือไง
โหลดมา ครับ
ผมก็โดนไฟดูดด้วยนะ
อุ๊บ
ผมเองก็ ผมก็ตายไปกับเขาด้วยเหมือนกันนะ
นั่น
ใช่ครับ
มีเปล่า
ถ้าคุณมือเปล่าเท้าเปล่ามันก็คุณยามาสกิแล้วก็นะ
โคตรยากเลย เอ้ย
เออหมายความว่ายังไงกันครับคุณโมริ คุณคาวาอิ ช่วยเอาของที่คุณใส่กระเป๋าไว้ออกมาให้ดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเลยแก อ๋อ
เออมันก็ไม่มีอะไร
เอาใหม่ครับ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะผ่าน
คุณคาวาอิครับ เอาออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับทำไมครับ ก็ผมเน่ะ
อึ๊บ
ได้โปรดเถอะครับ
ฮึบอุ้ย โอเคเอาใหม่
ถุงมือยางสีเหลืองงั้นเหรอคุณคาวาอิ แต่ใช้ในการตกปลาแล้วก็มันเป็นถุงมือที่แปลกเกินไปนะครับ
เฮ้ย ผมน่า save ก่อนว่ะ
ผมจะใช้ถุงมือแบบไหนมันก็เรื่องของผมนี่นะ
โอ้โหลืม save
แล้วก็เออไม่บังเอิญเอาใส่กระเป๋ามา
เฮ้ยรายการใหม่แล้วนี่หว่า
มันที่เกิดอุบัติเหตุนะผมมือเปล่าจริงๆเพราะว่า
เฮ้ย save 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 รายการ Night
เพราะที่ผมใส่ถุงมือก็ ดีหรือไงกันล่ะคุณ
Night ที วีครับ โอเค
เรื่องใบมีดคัตเตอร์ก็เหมือนกัน
ยืนยัน
มันมีหลักฐานนี่นะว่าผมเป็นคนทำนะคุณยามาสกิตายไปน่ะมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญจริงๆอะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่หรอกครับมันไม่ใช่อุบัติเหตุครับ แต่เพราะคุณมีมูลเหตุจูงใจให้ฆ่าเขาต่างหาก
เฮ้ย ลืมวิ่ง
ว่าไงนะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ลองคิดดูให้ดีสิครับ
ฮึบ
ถ้าจะดึงสายเบ็ดที่ลากเหยื่อมาตรงใกล้ลำเรือขนาดนั้นแล้วก็
อุ้ย ล่วงได้ไงวะ เอาใหม่
ก็น่าจะออกแรงดึงจนต้องถอยไปพิงกับผนังห้องเครื่องเรือ แน่นอนว่าถ้าสายเบ็ดขาดก็น่าจะล้มลงมาตามขวางเข้ามาตรงกลางเรือ
โอ้โห ปึ๊บ
แต่ว่า
เฮ้ย
การที่คันเบ็ดไปโดนสายไฟเข้านั้นจะต้องล้มลงไปในแนวขนานกับปากเรือเท่านั้นถึงจะเป็นไปได้
กดผิดอ่ะ ผมไม่ค่อยถนัด ด่านกระโดดเท่าไหร่ครับ
พูดง่ายๆก็คือพริบตาที่คุณตัดสายเบ็ดคุณก็ผลักคุณยามาสกิให้ล้มลงไปในแนวที่ขนานกับปากเรือยังไงล่ะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เพื่อให้คันเบ็ดมันไปฟาดโดนสายไฟฟ้าที่คุณลอดฉนวนเตรียมไว้แล้ว
โอเค ตั้งเกิดก่อน
อย่างจงใจสังหาร
พูดพูดอะไรบ้าๆเรื่องนั้นน่ะคุณโมเมเอาเองไม่ใช่หรือไง
ปึ๊บ
แน่ใจได้ยังไงว่าผมเป็นคนจงใจผลักคุณยามาสกิให้ล้มลงไปน่ะที่คุณว่ามามันยกเมฆชัดๆเลยหาหลักฐานที่มันชัดเจนกว่านี้มาให้ดูหน่อยเถอะนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
หลักฐานน่ะมีครับ
เหรอ
โอเค
ใครก็ได้ช่วยลองเอาไฟแช็กของคุณคาวาอิมาจุดไฟหน่อย
อ้าว มันรีปาวมาอยู่นี่วะ
ทำไม่ได้ครับ มันไม่ติดครับ
คุณคาวาอิก่อนออกเรือน่ะคุณใช้ไฟแช็กอันนี้จุดบุหรี่สินะครับ
ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้
ทำไมตอนนี้มันถึงใช้ไม่ได้ล่ะครับ
เออเออ
เอ้า ที่พวกไฟแช็ก มันมีของคล้ายๆพลาสติกไหม้ไฟติดอยู่ด้วยนี่ครับ
อ๋อฝั่งนี้เนาะ
นั่นน่ะ มันติดมาตอนที่เขาเอามันไปเผาฉนวนของสายไฟ
เฮ้ย
คุณคาวาอิน่ะใช้ไฟแช็กเผาฉนวนของสายไฟจนมันละลาย มีพวกทองแดงโผล่ออกมาไงล่ะ
โอเค
และผมคิดว่าคนที่อยู่ที่หัวเรือก็ควรจะใส่รองเท้าบูทยาว
ฮึบ ฟุบ
และพอเขาใส่ถุงมือยางสีเนื้อเรียบร้อยแล้ว
อู้ผ่านแล้ว ฟุบ เฮ้ยผ่านเอ้ยอ้า
เขาก็ทำให้คุณยามาสกิโดนไฟดูดตาย
อะไรอ่ะ
ก็ตอนที่ล้มลงไปเขาก็ถอดรองเท้าบูทขว้างทิ้งไป
อ๋อ
ส่วนถุงมือยางก็เก็บซ่อนไว้ในกระเป๋าแล้วแกล้งทำระบบสติ
โอเค ต้องทำให้แก่อะ
นะครับคุณคาวาอิ
อ่ะอ่าน คุณช่วยแม่
เห็นตรงไหนผิดไปหรือเปล่าครับ
โอเคโหดมาก
เพลงใคร
ยามาสกิ ยามาสกินะที่กู้เงินโดยคิดดอกเบี้ยสูงๆเพราะมันคิดจะฮุบบริษัทของผมยังไง
โอเค
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ เมื่อบอกว่าเขาต้องการเงินกู้นะ
ด่านนี้อะไรเนี่ย
มันก็ให้ผมทำประกันชีวิตในวงเงินที่สูง
อ๋อไง
และให้มันเป็นผู้รับผลประโยชน์ด้วย
ฮึบ
ไปฆ่ามันแล้วก็ สักวันผมก็ต้องโดนมันฆ่าตายนะ
ฮึบ
สักวันน่ะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ ฮึบ โอเค เอ้ยโอ้ย ด่านนี้ก็ ค่อนข้างมันอยู่ทีเดียวเลย
อ่ะอันช่วยแม่ยก
ครับ
ไอ้จอนนี่ไปวางไว้ไหนก่อนดีเนี่ย
โอ้ย
หาที่วางก่อน ไม่งั้นวางตรงนี้แตกแน่ ลังโฟมพ่อมึงไง ห้องเก็บของอ่ะ หรือว่าวางใต้เตียงที่ล้างจานก่อน
มันไม่มีกฎห้ามทุบไม้ใช่ไหม
วางดีๆนะอย่าให้แตกอะจอน
มันไม่มีกฎครับ
กล่องเกิงอะไรไอ้กล่องกล่องแก้ววางเออไม่แตกแน่นะ
โอเค ขอแค่อ่านบล็อกเดียวพอ โอเค ฮึบ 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 ฮึบฮึบฮึบ
จะไปตีวอลเล่
ฮึบ เฮ้ย ต่อขึ้นไปเลย
จิ๊บ ดูตูดมันนี่จอนดูตูดมันทุเรศขนาดไหน
สองสาม สี่
มึงเห็นไหมว่าตูดมันอุบาทเนี่ย
ขออีกบล็อกหนึ่ง
ล็อกรั้วอะไรนะจอน เออ
โอ้ย เมื่อวานเนี่ยผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับเนี่ย ว่าเรื่องที่มันตกลงกันลงเอยว่าเป็นอุบัติเหตุโดยเจตนาแล้วก็ผมจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ความนี้ผมอาจจะต้องหยุดกิจการของผมไปนะพ่อนะ
จริงด้วยค่ะเพราะคุณโมริช่วยไว้แท้ๆเลย
ถ้าเป็นแค่การตรวจสอบแบบพวกๆแล้วก็ผมไม่มีทางคลี่คลายคดีนี้ได้แน่ๆ
สมกับเป็นคุณโมริโคโกโร่ยอดนักสืบจริงๆนะคะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับไม่มีคดีไหนที่คนอย่างผมจะคลี่คลายไม่ได้หรอกครับ
แหม คุณพ่อนี่แหละเหลิงใหญ่เชียวนะ จริงด้วยเรื่องความเหลิงเนี่ยสุดโต่งพอๆกับหลงไฟเลยล่ะ
อ่านเอาไหมแขวนเสื้อมาให้แม่อันหนึ่งที่แม่จะเก็บในกางเกง
สุดยอดไปเล
นอนนอนข้างนอกข้างนอก
ย
ครับ
เดี๋ยวคิดเองนะสิครับว่าความคดีแบบนี้
แป๊บหนึ่งครับ
จำเลย
<coughs> โอ้ย
จูงใจให้ฆ่า
เออ
และมีรอยนิ้วมือของจำเลยติดอยู่ที่เซฟอย่างชัดเจนด้วยนะ
โดนแทงหัว
แล้วใครจะไปว่าความชนะได้ไงกัน
แม่ปวดขี้แล้วอ่ะไปก่อนนะ
ครับ
ใช่จริงๆด้วย เอ๊ะ
เอากระเป๋าตังค์ขึ้นบ้านให้แม่นะ
เดี๋ยวจะมองไม่เห็นคุณลุงที่ไปยืนอยู่หลังฉากกั้นเลยนะครับเนี่ย
นั่นชื่อเขา
ว่าไงนะ
อัน
ครับ
และนักสืบโคนันตอนต่อไปตอนศึกในศาลภาคสองมิซากิปะทะคุโจตอนแรก
ตกเลย ยังไม่ไปไหนเลย
การซ่อนเงื่อนและการสืบสวนซึ่งเกิดขึ้นในช่องว่างของความรักและความเกลียดชังคดียากที่จะเห็นความจริงมิซากิกับคุโจต้องสู้กันในศาลอีกครั้งผู้มองเห็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือยอดนักสืบโคนัน
พบ โอเค กว่าจะขึ้นได้โถย โอเค ได้หลายบล็อกเลย เขาไม่ได้สั่งให้ผมห้ามโกงนี่ครับ เพราะผมคิดว่าผมผ่านไม่ได้ไง โอ้ยยังไม่ทันไปไหนเลย <coughs> ขอบล็อกนึง โอเค กึบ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  โอ้ ฟุบ เฮ้ย
แหมออนเซ็นงั้นเหรอ ไม่ได้ไปนานแล้วนะเนี่ย
โอ้เรื่องมันเยอะเลย
ช่วง นี่นะใบไม้กำลังเปลี่ยนสีด้วยสินะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ ที่หนูอยากนำเสนอก็คือบ่อน้ำแร่กลางแจ้งอันนี้ ออนเซ็นของที่นี่น่ะเขาว่ามันดีต่อผิวพรรณมากเลยหนูว่าคุณแม่น่าจะหาเวลาหยุดงานไปพักผ่อนให้สบายซะบ้างนะคะ
เฮ้ยตกตก
นั่นสินะ คุณคุริยามะกำหนดการเดือนหน้าของฉันน่ะมีอะไรบ้างเหรอคะช่วยดูให้หน่อยสิ
ค่ะ รู้สึกว่าเรื่องที่กำลังขึ้นศาลตอนนี้น่ะมีกำหนดจะตัดสินความภายในอาทิตย์หน้านี้ ที่เหลือก็แค่ตัดสินใจว่าจะรับเป็นเวรว่าความให้หรือเปล่า
อ๋อจริงด้วยสินะยังมีเรื่องนั้นอีกนี่นาช่วยเอาเอกสารมาให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
เวรว่าความคืออะไรเหรอคะ อ๋อเพื่อผู้ต้องหาที่มีความจำเป็นทางด้านเศรษฐกิจทำให้ไม่มีเงินว่าจ้างทนายทางสมาคมทนายก็เลยจะเป็นฝ่ายจัดหาให้ตอนนี้ไม่มีใครรับว่าความให้น่ะสมาคมทนายความก็จะจัดเวรเพื่อรับเป็นทนายความให้เขานะจ๊ะ
เอ้าใครเลือกวะ
เหรอคะ เชิญค่ะ
ขอบใจจ้ะ ฉันเพิ่งจะอ่านผ่านๆตาเท่านั้นเองนะแต่ทำไมถึงไม่มีใครรับว่าความในคดีนี้เลยนะเนี่ย ผู้ต้องหาเองก็มีทุนทรัพย์พอจะจ้างทนายนี่นา
เพราะฝ่ายตรงข้ามมั้งคะถึงไม่มีใครกล้า
ฝ่ายตรงข้ามเหรอครับ
ผู้รับผิดชอบคดีนี้ก็คือ อัยการคุโจนะสิคะ
เหรอ นี่น่าล่ะ มาดอนน่าของกรมอัยการนั่นเหรอ ตอนศึกในศาลภาคสองอิซากิปะทะคุโจตอนแรก
เฮ้ย
เอาไงดีอะคะ จะให้ปฏิเสธโดยอ้างว่าเราไม่ว่างดีไหมคะ
อืม นี่อาจารย์คิซากิครับ หืมมันเป็นคดีแบบไหนเหรอครับ เป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งเดือนก่อนในสำนักงานที่อยู่ในตึกแห่งหนึ่งของเมืองไฮโดมีคนพบศพของประธานบริษัทเจ้าของสำนักงานนั้นสิ
โอ้ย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 
จากรอยนิ้วมือที่หลงเหลืออยู่ในห้อง
บินไปได้ไหม โคตรยาก
แล้วก็สิ่งของที่ใช้เป็นอาวุธทำให้เราได้เบาะแสผู้ต้องสงสัยที่จะเป็นคนร้ายซึ่งเข้าไปรื้อค้นของในตึก
แล้วก็เสียง
ผมว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่พบเห็นได้ประจำในศาลนะครับเนี่ย นั่นสินะ ผู้ต้องสงสัยน่ะยอมรับสารภาพว่าแอบเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ไปเจอผู้เคราะห์ร้ายเข้าแล้วก็พลั้งมือทำร้ายระหว่างที่กำลังต่อสู้กัน แต่ปัญหาก็คือข้อหาที่เขาโดนกล่าวหานี่สิข้อหาอะไรเหรอครับข้อหาที่เขาโดนกล่าวหาก็คือปล้นทรัพย์และฆ่าเจ้าทุกข์ตายยังไงล่ะจ๊ะ ฆ่าเหรอครับแต่ว่ากรณีแบบนี้อาจจะบังเอิญเสียชีวิตเพราะบาดแผลก็ได้ไม่ใช่เหรอ ใช่จ้ะ ไม่นึกเลยนะว่าอัยการคุโจจะโดดลงมาว่าความคดีแบบนี้เอง คุณคุริยามะมีเอกสารของกรมอัยการกับเอกสารของตำรวจแต่ว่าไม่มีเอกสารรายละเอียดของสถานที่เกิดเหตุคุณช่วยเอาให้หน่อยได้ไหมแล้วก็ต้องใช้เอกสารประกอบคำรับสารภาพด้วยนะ ค่ะ คุณแม่ ขอโทษด้วยนะจ๊ะรันเพราะอย่างนี้นะลูกไว้ไปออนเซ็นกันคราวหน้ากันแล้วกันนะจ๊ะ แหม จะขอทวนอีกครั้งนะคะ คืนวันเกิดเหตุน่ะ
มา
คุณแอบเปิดหน้าต่างแล้วก็ลอบเข้าไปในสำนักงานของบริษัทเรียลเอสเตทโอสึ
มันคืออะไร
ซึ่งตั้งอยู่บนชั้นสองของตึกโนโมโตะหลังจากที่คุณรื้อค้นทรัพย์สินในสำนักงานแล้วคุณก็เข้าไปในห้องประธาน
โอเค ปรับให้มันเป็นกลางคืนก่อนครับ
และขณะจะเปิดเซฟ ก็มีคนผู้หนึ่งเข้ามาในสำนักงาน ซึ่งก็คือนายโอสึโทชิยุกิประธานบริษัท และหลังจากที่ต่อสู้กัน คุณก็ใช้ที่ขีดบุหรี่ซึ่งทำจากแก้วซึ่งอยู่ในห้องนั้นฟาดที่ศีรษะของชายคนนั้นอย่างแรง จนทำให้เขาถึงแก่ความตาย เป็นไปตามนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วเงินที่อยู่ในเซฟนะคะคุณเอาไปไว้ที่ไหน
ผมไม่รู้
แต่ว่าจากปากคำของพนักงานบอกว่าเงินสด สิบสอง ล้านเยนที่เพิ่งจะได้รับมาจากการทำสัญญาในวันนั้นน่ะ มันได้หายไป จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุคาดว่า คุณจะเปิดเซฟและเอาเงินไปหลังจากที่ฆ่าท่านประธานโอสึ
ไม่ใช่ผมนะ ผมไม่รู้เรื่องจริง
คุณว่าคุณพูดเกินจะดูดังกล่าวในห้องของคุณเลย แต่ว่ามันมีรอยนิ้วมือของคุณติดอยู่ที่แป้นหมุนรหัสของเซฟ จึงไม่แปลกใจเลยที่ตำรวจจะสงสัยคุณนะคะ
ๆ ผมไม่ได้เอาเงินไปจริงๆนะ เรื่องของหมอนั่นก็เหมือนกัน
หมอนั่นงั้นเหรอคะ นี่คุณรู้จักกับผู้ตายมาก่อนอย่างนั้นเหรอคะ
ก็
คุณฟาดที่ศีรษะผู้ตายไปกี่ครั้งคะ
ไม่รู้สิ
ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งคะ
ผมจำไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่ๆเขาก็เข้ามาเจอ ผมก็เลยทำไปเพราะความตกใจ
อ้าว
ฝ่ายนิติเวชระบุว่าผู้ตายมีร่องรอยของของแข็งฟาดเข้าที่ศีรษะถึงสามครั้งด้วยกันค่ะ และในการฟาดครั้งที่สามมันรุนแรงขนาดทำให้เขาเสียชีวิต แต่ถ้าแค่ครั้งเดียวยังพอว่า แต่ถ้ามีครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการฆ่าโดยเจตนานะคะ
ผมจำไม่ได้จริงๆนะ
อย่างนั้นเหรอคะ ฉันเป็นฝ่ายเดียวกับคุณนะคะ ถึงจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเสียเปรียบ ก็พูดออกมาตรงๆได้ค่ะ
เออ
ฉันจะขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณแน่ใจนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าผู้ตายคนนี้นะคะ
ใช่แล้วล่ะ
อันนี้แหละ
เข้าใจแล้วค่ะ ในการขึ้นศาลน่ะ เราจะลองเอาจุดนี้มาต่อสู้กันก็แล้วกัน
ขอบคุณครับ
ผู้ต้องหาอิโนอุเอะทาคาชิในคืนที่เกิดเหตุเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ลักลอบเข้าไปในบริษัทเรียลเอสเตทโอสึซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้นสองในตึกโนโมโตะหมู่ที่สามเมืองไฮโด โดยการทำลายหน้าต่างเข้าไปและในขณะที่กำลังรื้อค้นทรัพย์สินอยู่นั้นเจ้าของสถานที่ก็เข้ามานั่นก็คือเขาโดนประธานบริษัทนายโอสึโทชิยุกิมาพบเข้าจึงได้ข่มขู่เพื่อให้นายโอสึเปิดเซฟที่อยู่ภายในห้องให้หลังจากนั้นก็ได้ใช้ที่เขี่ยบุหรี่ซึ่งทำจากแก้วฟาดผู้ตายที่ศีรษะด้านหลังถึงสามครั้งจนถึงแก่ความตายและ ได้ขโมยเงินสดที่อยู่ในเซฟจำนวน สิบห้า ล้านเยน แล้วหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุ ดิฉันมีความเห็นว่าผู้ต้องหากระทำผิดกฎหมายข้อที่ สองร้อยสี่สิบ ว่าด้วยการปล้นทรัพย์และฆ่าเจ้าทุกข์จึงขอให้ศาลที่เคารพตัดสินจำคุกโดยไม่มีการอุทธรณ์ค่ะ
ผู้ต้องหาจะยอมรับข้อกล่าวหาที่ทางอัยการได้กล่าวมาเมื่อสักครู่หรือไม่หรือว่าจะคัดค้าน
มา เฮ้ยขอจบคลิปไปเท่านี้ครับ
ผมเพียงแค่เข้าไปขโมยของเท่านั้น
หาได้สองมาเลยครับ